ยังไม่ถามเลยเอามาเลยแฟรี่ทำท่าไหนมาเลยเดี๋ยว
หนูจะเป็นน้องอะไรวะน้อง ที่น้องจะเต้นก่อนเนี่ยแล้วน้องก็จะฉีกขา
เอาซิเอาซิ เออเอาเต้นไป
น้องก็จะเต้นก่อนแล้วก็ฉีกขา
เออเต้นไปโอเค โอ้โหเกือบโดนไม้จิ้งหรีดเลย
ไม่ไปอ่ะ
ต้งสตินิดนึงระวังโดนไม้นน
เอาใหม่อีกรอบหันึ่ง
กระเป๋าเอาไปเลย คุณลุ้นไปด้วยกล้องตามพัดไปด้วยเมื่อกี้เนี่ย โอเค เออค้างสวยงามมากช้างสวยงามมาก <laughs> มาเลยฟอนต์บล็อกหนูอ่ะตึก โอ้เหมือนอ่อนๆยังไงไม่รู้เหมือนขาอ่อนข้างนึง
ใช่มันอ่อนแรง
ไปเลย
ก็ถึงมาจาก
ขาตึง เออเอาปลายเท้าลงโอเค
โปะโปะ
ถ่ายไม่ให้บททุกมุมทนกระตุกกระตุกหัวล้อกากเลยนะเนี่ย โอเคได้แล้ว